ครับนี่ก็คือบรรยากาศ พิธี บูชาครูใหญ่ประจำปี 2567 ณ สำนักนวดแผนไทย แล้วก็สมุนไพรไทยนะครับ เทวสถาน พ่อขุนผาเมืองนะครับเป็นบรมครูองค์ประธานโดยแม่เบนนะครับเกาะรัง ชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีของเรานี่เองนะครับ วันนี้ก็เป็นการนอบน้อมระลึกสรรเสริญเจริญพระคุณครูบาอาจารย์นะครับซึ่งให้ความรู้ นะครับให้ประสิทธิในวิชาการต่างๆสนใจติดต่อสอบถามอาจารย์สมชัยคงอ่อน อาจารย์โบ ช่องดูไทยสำนักละโวทยะลพบุรีหรือว่าทักเข้าไปที่กล่องข้อความนะครับ ช่องดูไทย ได้เลยนะครับ และตอนนี้ก็มีเรื่องของดนตรีไทยด้วยนะครับนี่คือบรรยากาศภายในนะครับ สวัสดีนะครับ